กันคันที่สองพี่น้องเด้อนะครับเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อยู่ป่าปากนะครับเลาะๆแถวๆนะครับ นี่แหละแถวไอ้ที่ผมเคยมาติดนะครับ ก็เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันแรกของหมู่บ้านพี่น้อง
เฮ้ยเป็นเมื่อที่ก็นี่ก็สอนเขา อันนี้เมื่อที่ก้อน
ครับหลายๆคนก็เบิ่งหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อะไร
แจกเสียคือเก่าแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็สร้างผ้าสิบผืนนะครับ
โอ้ นอกนาเราหลังก็
ไปแล้วเช่น
อันนี้เขาเป็นอะไรไหน เอาขึ้นขึ้นขึ้นผ่านเข้า
เอาบัดนี้จะได้กลับบ้านนะพี่น้องบัดนี้ นะครับรอบต่อไปไปติดคีบนะครับอยู่
ผ่านเข้า
นะครับบ้านไผ่นะพี่น้องเด้อนะครับรอบต่อไป
ประมาณเนาะ
พอ
เขาได้พวงผ่านเก้าหนึ่ง อันนั้นเห็นหลังมาย่ำเนี่ยเขาอยากเอาทอดออกนี่
เขาก็ถอดออกเลยเหรอครับ
ทอดแทนตัว
โอ้
ตัวตัวอะไรหัวหน้า
ทอดตัวนั้นก็ได้เนาะเนาะ
แม่นครับ
ทอดหัวหน้าทอดตัวหน้าสุดบ่
แม่นนะครับ
โอ้ต้องบอกกันได้ย่ำไปไหหน้า
ทอดสายให้เราดิ
กุมมางเบิดนี่พัด
ก็ต้องถอดต้องถอดสายลิกถอดสายเนี่ยเพราะครับ
เออเออ
ข้าไปที่เขาไป
เออ
ครับมันหนักกว่าดอก
เออ
เราก็รู้ว่าแหละช่วงหนาพอดีแหละ
เออมันจังไข่เข้าเนาะ
ครับแม่นไม่ค่อยไม่ค่อยเราหนาบ่ตะกุยไหล
เขาคุยกันไหนคนเหมือนว่าต้อง
มือไม่เนาะ
ได้ไปแล้วได้ยาขวดน้อยแล้ว
อันนี้มันกินอัน
ยังมาแล้วเจมันสิซื้อให้กินอยู่นี่
อันอันนี้ มามา
เฮ้ยขึ้นไปบ่ได้เขาจะพาเมื่อนอนบ่ได้นอนลานควาย
เวลาจะขึ้นเด้
ลุกขึ้นลุกขึ้นขึ้นมา
ขึ้นเลยขับเลยขับเลย
ขึ้นไปมันจะขี่ยังไปครับ อันนั้นนั่นบีบแก เงา
เออขับเลยขับเลย
ครับโยกโยก ดัน
เออ ดัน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 
ดันดันดันจะดึงไหมดันไหม
เออ ว่าก็เป็นมวยว่ะ
โอ้ยตายทำไมตาย ลูกเจ้าของรถไถ
ดึง ดึงดึงแล้ว
ดึงดึง
ดึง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 
ดึง เออโอ้ดึงอีกดึงอีก
ดึงอีก เออแน่นอนเหรอวะ ดันน่ะ
ดึงดึงดึง
ดึงอีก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 แล้วดึงอีกอ่าดึงอีก
ดึงดึง
ดึงอีก ดึง พวกน่ะโอ้ยแน่นอนเหรอวะ อ๋อ อ๋อ
กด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 
ดัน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 ไปขนาดดันไปขนาด
นะครับมื้อนี้ก็นะครับภารกิจสองคันนะครับก็เรียบร้อยนะครับผม นะครับมาจบอยู่ที่นะครับนคร นครพนมบ่พี่น้องอำเภอปลาปากนะครับ แล้วก็ รอบต่อไปก็นะครับไปติดคีบนะครับเด้อ ติดคีบอยู่บ้านไผ่นะครับพี่น้อง
ดึงอีกดึงอีกดึงอีก ดึงอีก ดึงอีกดึงดึง
เออ
อ๋อ
อาจารย์พี่น้องเนาะได้พอกันนะครับ
เย้ เสร็จแล้ว